ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารญี่ปุ่น โยชิโนยะนะครับ ร้านโยชิโนยะนี่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นซึ่งเป็น เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาลอง กินดูนะครับ ร้านนี้ผมไม่เคยเข้านะครับ โยชิโนยะ วันนี้ผมสั่งข้าวหน้าหมู นะครับเป็นเซตนะครับมีข้าวหน้าหมู มีไข่ลวก มีสลัดแล้วก็มี ซุปนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลอง กินให้ดูวันนี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมกินเองถ่ายเองนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมลองหาที่ตั้งกล้องดูแล้ว ก็ไม่ทราบว่า จะเห็นกันหรือเปล่าแต่ก็น่าจะเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ชิมให้ทุกคนดูกันนะครับ แล้วก็ผมสั่งของหวานไปด้วย เป็น โมจินะครับเป็นคาซูโมจิแต่ว่าเขายังไม่เอามาใช้ยังไม่เอามาเสิร์ฟ เดี๋ยวมาให้ ก็เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับก็รู้สึกหิววันนี้ นะครับ ก็กินข้าวญี่ปุ่นนะพร้อมสลัด เดี๋ยวก็ ลองติดตามกันแล้วกันว่าจะอร่อยไม่อร่อยยังไงนะครับ เดี๋ยวเวลากินก็ต้องก้มตัวต่ำๆนะครับ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับตั้งกล้องนิดนึงครับ ครับผม ตั้งกล้องแล้วครับ ก็เดี๋ยว จะกินให้ดูนะครับ อาหารญี่ปุ่นเมื่อกี้ก็เห็นไปแล้วข้าวหน้าหมู ผมจะเติมซีอิ๊ว เป็นโชยุนะครับจะเติมโชยุสักหน่อย แล้วก็ จะมี ขิงดองนะครับ ขิงดองเป็นฝอยๆ นิดหน่อย แกเลี่ยน ขิงดองครับขิงดอง แล้วเราก็จะกิน นะครับ ข้าว หน้าหมู นะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นโยชิโนยะนี่ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับเพิ่งเคยเจอครั้งแรก ไม่รู้ว่ามีกี่สาขาเดี๋ยวจะลองถามน้องเขาดู นะครับ รสชาติเป็นยังไงเดี๋ยว มารีวิวกันนะครับ ข้าวข้าว หน้าหมู อร่อยครับแต่เผอิญผมใส่ขิงดองเข้าไป ทีนี้ขิงดองเนี่ย ปกติแล้วขิงดองทั่วไป ของไทยๆมันจะมีรสเปรี้ยวๆหวานๆแต่นี่ขิงดองมันจะออกเค็มอะมันเหมือนขิงดองเกลือ ไม่เปรี้ยวไม่ออกเค็มก็เลยมันกลายเป็นว่าทำให้ ครับ เปรี้ยวและเค็มขิงดองก็จะเปรี้ยวและเค็มไม่หวาน ก็ แต่ข้าวกับหมูนี่อร่อยครับข้าวกับหมู อร่อย ไข่ลวกครับ ผมใส่ไข่ลวกไปบนข้าวเลยดีกว่า ง่ายดี เติมโชยุอีกนิดหน่อยตามภาษาคนชอบรสจัด
จะกินมากๆเลยค่ะ
แล้วก็ เมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับขิงดองเขาจะเปรี้ยวๆเค็มๆนะครับ ก็ จะว่าไปแล้ว ไม่ไม่ใช่ขิงดองสไตล์เปรี้ยวๆหวานๆแบบไทยๆเป็นขิงดองสไตล์เปรี้ยวๆเค็มๆถ้าไม่ใส่ก็จะไม่อร่อย ใส่มากไปก็จะไม่อร่อยก็ใส่แค่นิดหน่อยพอดีพอดี ครับ มาดูคลิปนี้ดูกันยาวๆครับดูกันยาวๆผมจะกินจนกว่าจะหมดนะครับเพราะว่าผมตั้งกล้องถ่าย ผมมาคนเดียวอยู่แล้ว อืม อร่อยครับอร่อยครับ ข้าวหน้าหมูชุดนี้ก็ เหมือนข้าวหน้าหมูตามร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วไปก็ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รสชาติก็จะมาตรฐาน ไข่ลวกครับ เดี๋ยวพอกินข้าวหมดแล้ว ผมจะกินสลัด ตามด้วยซุป ถึงตรงนั้น ขนมโมจิของผมก็คงจะมาพอดี อร่อยครับ ครั้งแรก ของการกินอาหาร ที่ร้านนี้นะครับ ปกติแล้วผมกินอาหารญี่ปุ่นก็ร้านอื่นก็กินมาหลายร้านอยู่ ดีเห็นร้านนี้ชื่อแปลกๆ ชื่อร้าน โยชิโนยะ อันนี้เป็นสลัดนะครับ น้ำสลัดญี่ปุ่น มีถั่วแระญี่ปุ่นมีกะหล่ำปลีมะเขือเทศเชอรี่ ครับแล้วก็ผักกาด อืม สลัดนี่น้ำสลัดน้อยไปหน่อยสำหรับผมนะ น้ำสลัดน้อยไปได้กลิ่นน้ำมันงาได้กลิ่นน้ำมันงา ส่วนน้ำสลัดน้อยไปมันก็เลยดูจืดๆ อืม คือว่าผมคลุกไม่ทั่ว มันเลย บางอันมันก็เลยได้ได้รสน้ำสลัดเปรี้ยวๆเยอะไป น่าจะคลุกทั่วแล้วครับ อืม สลัดนี่ก็มาตรฐานทั่วไปนะครับ น้ำสลัดญี่ปุ่นเปรี้ยวๆได้กลิ่นน้ำมันงา
มีตังค์ไปทำไม่มีตังค์จะเอารถไป มีเท่าไหร่ ราคาค่าบัตรเท่าไหร่ สองร้อยนะเท่าไหร่
โดยปกติแล้วเขาจะกินข้าวกับสลัดและซุปไปพร้อมกันนะ แต่ผมกินทีละอย่าง ได้หมดเป็นอย่างๆไป
หายแล้วแล้วเหลืออะไร
หมดครับ เหลือสุดท้ายแล้วครับซุป ซุปเป็นซุปสาหร่าย เป็นมิโซะซุปนะมีสาหร่ายมีเต้าหู้ มิโซะซุป
น้ำโบน้ำโบน้ำออก
ใช่ครับ มิโซะซุปครับ รสชาติทั่วไป
ไม่ต่างจากที่เปล่า
น้องครับมีมีกระดาษไหมครับ กระดาษทิชชู่มีไหม รู้สึกว่าผมจะกินเลอะเทอะไปหน่อยนะครับ ผมเลยเรียกหากระดาษกับน้องเขา
เราคือมาหมดแล้ว คือมาหมดแล้ว
ผมก็มีกระดาษอยู่ในถาดแล้วทำไมผมต้องไปเรียกกระดาษจากน้องเขา กระดาษอยู่ในถาดแล้วผมหาไม่เจอแต่เผอิญน้องเขาเอามาให้แล้วไม่เป็นไรขอบคุณครับ นี่แหละ การที่เราทำอะไรแล้วเราไม่สังเกตให้มันดีๆนะครับว่าเขามีอะไรให้บ้างสุดท้ายเราจะหน้าแตกโดยการไปขอกระดาษเขาเพิ่มทั้งที่เขาก็มีกระดาษไว้ให้แล้ว
มีน้ำเปล่าอ่ะเติมเติมอะไร
ครับ ให้ดูเรียบร้อยขึ้นมาหน่อยครับ อร่อยครับร้านนี้อร่อยยืนยันครับ อร่อย อันนี้ อาหารที่ผมสั่ง ผมกินหมดแล้วครับเหลือขนมที่ยังไม่มาเดี๋ยวผมจะกินขนม ด้วยเลยคลิปนี้ดูกันยาวๆ
เดี๋ยวกลับบ้านกูนะ
ดูกันยาวๆให้จบถึงขนมเลยครับ
ไม่เราเรา
ขนมก็จะเป็น คาซุโมจิ
มันตายแล้วสองห้า เราเรา เราลงเรา
ครับเหลือคาซุโมจิอย่างนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอนะครับ ตอนนี้ดูหน้าผมไปเพลินๆก่อน ครับ ผมเผอิญผมอยู่นั่งอยู่ในมุมที่ใกล้ๆที่เขาจัดอาหารพอดี ก็ เห็นว่าน้องเขากำลังจัดขนมให้ผมอยู่
มีเท่าไหร่ทั้งหมด
ครับ วันนี้ อาหารญี่ปุ่นครับ อาหารญี่ปุ่น โยชิโนยะ ครับถึงแม้หน้าผมจะไม่เหมือนญี่ปุ่นแต่ก็กินได้ครับ ระหว่างรอนี่เราก็ ระหว่างรอนี่เราก็คิดอะไรเพลินๆนะครับเราคิดว่าเฮ้ยเราจะไปกินอะไรที่ไหนดีนะครับ อาอาหารไทย ข้างทาง ริมถนนปลามงปลาหมึกอะไรเงี้ยครับเดี๋ยว อาหารไทยข้างทางริมถนน ปลาหมึก หรือว่าลูกชิ้น ขนมข้าวอะไรก็คิดไว้แล้วก็ทำคลิปให้ดูกันสนุกสนุกนะครับอันไหนอร่อยเราก็ ก็บอกกันนะอร่อยแต่ผมโดยมากผมกินอะไรผมก็จะเลือกกินที่มันอร่อยอยู่แล้วอันไหนไม่อร่อยผมก็จะไม่กินนะครับ มันถามว่า เราบางครั้งเราเราก่อนที่เราจะเลือกกินอาหารเนี่ยเราเราเรา รู้ได้อยู่แล้วว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อยอย่างน้อยรสชาติก็ต้องมาตรฐานทั่วไปนะครับ ขนมผมเมื่อไหร่จะมา พอดีอยู่ในครัวครับครัวเขากำลัง นะฮะ จัดขนมแล้วก็ถ่ายรูป ก็เหมือนกันนะครับแต่เราถ่ายคลิป ครับมาแล้วครับ คาซูโมจิครับผมนี่ครับ เป็น นี่ครับ คาซูโมจิ ผมเคยกินโมจิแบบนี้นะครับ อ่าที่ที่ที่อื่นนะครับที่บอกก็ได้ที่สยามพารากอนนะครับก็จะเป็นโมจิแล้วมีผงโรยๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีน้ำตาลเป็นน้ำตาลคล้ายๆน้ำตาลทรายแดงโรยอย่างเงี้ยก็เคยกินอยู่ ก็โมจิก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวนะแป้งเป็นข้าวเหนียวตีเป็นแป้ง ก็ เดี๋ยวลองดูที่ร้านนี้ว่าจะเป็นไงจะเหมือนกับที่ผมเคยกินที่ ที่พารากอนหรือเปล่านะครับลองดู คาซูโมจินะครับลองดู ตัวเนื้อโมจินี่จะนุ่มนะครับเป็นเป็นกลิ่นมัทฉะนะครับ เนื้อโมจินี่จะได้กลิ่นได้กลิ่นของมัทฉะนะครับน่าจะเอาแป้งไปผสมกับตัวตัวผงชาเขียวนะครับ ส่วนน้ำน้ำเชื่อมนี่ก็จะเป็นน้ำเชื่อมมาตรฐานทั่วไปน้ำตาลเคี่ยว ครับ ตัวนี้ผมว่าอร่อยครับถือว่าผ่านครับ นุ่ม ก็เหมือนที่ผมเคยกินนะครับนุ่มเหนียว อร่อยครับ สำหรับวันนี้อาหารญี่ปุ่น อร่อยครับ เดี๋ยวผมจะลองถามน้องเขาดูว่าร้านมีกี่สาขา น้องครับ ร้านนี้มีร้านนี้มีกี่สาขา มีทั่วประเทศใช่ป่ะ
มีทั่วประเทศ
ครับชื่อร้าน
โยชิ
โยชิโนยะครับก็ใครไปอยู่ที่ไหนแล้วเจอร้านนี้ก็ลองเข้าไปดูนะครับผม อร่อยครับผมลองแล้วทุกอย่างเกลี้ยงหมดเลย ดื่มน้ำนิดนึง โยชิโนยะ อร่อยครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆคลิปดีๆก็เดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ